ทราบโอ้ยกะสิบ่เอาแนวเซ็ตหน้าเซ็ตหยังมาให้
ใส่ให้แล้ว
อุ้ยสวงดีแฮงขอโทษเด้อสันเด้อพี่เอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องปองกุกพี่น้องปองปาย
วันนี้สมศรีรับบทเป็น GPS สาวนะคะ
รับค่ะ
โอ้ เอาหนันมาแม่พ่อผมฉันนะ
มัน เอาเด้อพี่น้องเดินทางกลับอีสานระหว่างทางกรุงเทพอีสานรถวิ่งนานๆผู้โดยสารกลับไป
เบาะหน้า
เบาะหลังก็หลับเบิก เหลือบ่คนอาภัพ
นั่งทรมานใจ
20จากพอ20สันเข้ามา
อ่ะ เจ็บตาก่อน
ไม่ใจอันของเขาก็ต้องใจให้ฮาร์ดบีท กับไอเอ็มบริใจให้เพราะว่า ฮาร์ดบีทใจให้ห้องหมู่บ้านมันหายกัน เดี๋ยวจะมาอีกเกินประมาณนั้น พูดละ2,000 บาท
ป้ากินตีหน่อยขาบละ2,000ดิสูว้ายคุณพ่อ คุณพ่อกันนายอุ้ยทำไมฉันสอบหนาฉันตอนนี้จังวะที่เป็นสีชมพูต้องเช็ดหนาแล้วเนี่ย
เป็น
ไม่ว่าไม่มงคล
ไปตีหน่อยตี
ว่าอันไปอันงานไหม
อ๋อ
นั่นล่ะ
เอารถก็จอด
หมอลำอ่ะรถหมอลำอ่ะ
รถหมอลำไม่ได้เสียเงิน
ครับหมอล
ขอบคุณนะคะพี่
ไปฮะทั้งหมด2,000 บาท
พี่อปพร
ลองดูเดี๋ยวเขาจอด
อ๋อจอดมันเกินเวลาเขาง่าย
เอา
มาคนตาคือยาวเขาแถวอ่ะ มันยาวกับกลัวตัวนี้จังไร
ยาว ยาวกว่า
บาทละพอ
ค่าจอดตะบาท
กำลังคุยอันวิดีโอคอลอยู่ คุยวิดีโอคอลเหรอ
เขาบ่ได้อันนั้นใส่น้ำเขาถึงบ่
อหย่าง
บาทผมบอก
หอดพัน
บ่ละ
ก็จะเป็นเสียเงินตีบอกอยู่นี่
เสียตัวเนาะ
ำอะไรนะครับ ไม่มีครับ
เขาไม่ได้แจ้งหนูหนูเลยไม่ได้ไปเอา หนูไม่ได้ไปแต่ง แต่หนูมีเอาเข้าไป
มี
เขากินสุกี้อยู่เด้พ่อ เขาได้กินสุกี้อยู่บอกเพื่อน
ว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเคลียร์เนี่ย
โอ้โห
ตีน้อยยังไม่เป็นอย่างไรมันได้มันอยู่
ใครมาตอนเนี้ย
ที่เข้านาก็แต่นี่
จะดูไม่เสียเหรอ
เอาเขาบ่เสียเสีย
เพราะว่าเขาบอกว่ารถหมอลำเนี่ย มาเคลียร์คนแล้วมันสวยนะมึงเล่นตัวนั้นน่ะมันรับยำบ่ให้ ที่โตโทรหาพ่อนะ
เออถามว่าใครไปแต่ใครไปแต่มันไง
หมอลำว่ามันไม่ได้สนองบ่ได้อย่างไรเขา ที่ได้เสียรถหมอลำเลยมาสิก็สั่นผมมาคิดทีเดียวมาสั่นเด็ก เสียกัน300-400คนเดียวชั่วโมงละ30 บาทพุ่นเนาะ
เฮ้ย
หน้ากากไม่เต็มเร็ว
ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกล่อน
เพื่อใส่หน้ากาก
เอาคนนี้ดิ ควรอิ่มค่ะ
นายบีนวัด
นายยี่ตอนนายน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย เอาถือไอ้เนี่ย
เดี๋ยวที่ไทย
มาว่านี่ทันยศไม่ได้กินค่ะ
นอกรถ
ทันยศนอนนอกค่ะเมื่อยไหลายบ่เอาอย่างเลยทางใดแต่ทั้งสิ้นเลยพอเอ้ยคนหมู่หัวลงแล้วคอย
นายขนาดบีแท้สิเนี่ยเมื่อยมา
เมื่อยอีหลีมาว่าอันนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อน้องเอิญนะครับ รับบทเป็น
เมียโซเฟอร์
เมียไว้บ่าวแม่
เด็กฝึกหัด
บอกว่าคือจะต้องมาเกิน10 กิโลอีเอิญรับค่ะ
โฟซิบแล้วตอนนี้กินลูกตาลเบิร์แล้วสลีปเลย
พูด
เปิดได้บอลูกตาลมั้งเปิดให้
อีละน้องเอิญล็อกรถไปลูก
เคลียร์ก่อน
เอิญล็อกรถไปเนี่ยหน้าตัวนั้นเออยุ่งไปเออน่ะตัวนั้น
มันบล็อกโดน
ว่าย่านห้าตัวห้าไปเกะยังไม่ได้เอาหลุดว่า
รู้สึกไม่แค่แดงนุ่ม
กันแล้วห้าตัวรับ
โอ้ย
กันไว้
ต่อไป
เบาะหนา
จาก
มือนี้เขาว่างดี เขาน่าจะว่าง
ว่างอีหยังเขาไปงานโคราชต่อ
อีกแล้วอีกหนึ่งงานแล้วเราก็ว่างแล้วค่ะ
ตีสี่
ซ้ำมาเกียน
ซ้ำแจงคือเก่า
ปกติเขาก็เดิน6 โมงอยู่หรอก
แมน
ไปนอนไหน
แล้วมือต้องไป
ไปนอนไหน
ว่างเราจะกลับบ้านแพงกันนะคะ ดีใจจะได้กลับบ้านแล้ว
มันเมื่อนะคะ
เมื่อกร่อยเอส
กลับไปคอยฝนตกแห้งๆเด้อเหมือนแพงเด้อ
นอน
ขาได้นอนหนาวเลย
ที่ได้ไม่ได้เปิดที่สอดนอนคือเก่าบ่สู
ขาได้นอนหนาวเลยเด้อ
เขาเพื่อเปิดที่สด
เอามันหอนเนาะ
เว้นนะพี่มันมันตายหอน
หอนหอนหอนเนี่ยโพ
มือนั้น
หอนอีหลีมันนั่น
พูดแต่ว่าตอนฉันอยู่ไม่ค่อยหอนสักเทื่อดิ
เอามูชัยโคตรขี่บากเนี่ย
เออดูไปยังไงจึงวาบเลยเนาะ
บาปนี่คือเย็นบาป
หอน
มึงว่าหัวจากตัวเศร้าหนาสันบอก
แบบเผาใหม่ไปเลย
พร้อมพร้อมพร้อมแบบไม่เกรียมบอก
เหยียบไปเลย
เออ
เสร็จนะ
แต่นายแต่แมวมันไปนอนในห้องเฮาเลยไหม
เออ
แต่ยังนอนได้รวมกับบ่มีเรื่องหอน
จบเกม
ฮะ
จบเกมกันไปเลย
ยังไงจบเกม
เลยจบเกมกันไปเลย
แต่ซิวลงคนอีกแล้ว
จบเกมสักที่พ่อคุณ เคยฟังบ่เอาพี่น้องเอ้ยขอยก็เลยจะสิพักกันเซ็ตหนาเพราะที่เซ็ตหนาเพราะที่ถ่ายคลิปตี 4ตอนนี้ครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัด
ตี 3เนาะ
แม่เราจะกำลังเดินทางไปที่โคราชนะคะ วันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเรามีงานอยู่ที่อำเภอเมือง
ขออีซี200เด้อ
อาจจะเป็นนอนบ้านเดิม
ไปนอนบ้านหมวงเหรอ
ก็หักหมองอยู่
ไม่หมวงมีแขกกระเทยหลายอยู่หัน ลูกสาวแล้วอยู่หันเบิด
ช่วงนี้บอก
แมน เราโพดอยู่กระเทยแตกสวดสดอยู่บ้านเราหุ่น
ล่าสุดไม่ต้องคนอื่นที่สีตามพี่เอฟเลย
อีสีบ่ <laughs> วางสั่น ฮะ
พี่เอฟเปิดชื่อเอฟพี่สี
<laughs> บอกคู่ไก่เอิญสื่อสมศรีแต่ว่าสมศรีมันเอิญย่าวโผดเนาะ เอิญอีสีแหละเนาะ สีสี
ทนได้สีทนได้
แล้วก็คือได้หลายสุดอันนี้ พี่มือนี้พี่ก็จะเอิญว่าไปไหนสุดไม่บอกพี่ป๊อปพี่ป๊อปก็เอิญหนูอันสีสีได้หลายสุดกันน้องสีน้องสี ผสมอยู่ใส่
<laughs> กระเทยผสมไง เธอมากระสีเธอมากระสม
ก็เป็นโซน
ตาเช่นเคยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากกรุงเทพแล้วนะครับ เราจะไปถึงโคราชที่ประมาณ ตอนนี้เวลาประมาณอะไรตี 2แล้วไปถึงโคราชประมาณกี่โมงพ่อ
ถึงโคราชก็ประมาณเช้าอ่ะ
6 โมงเช้าใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
แบบว่า
สิพักผ่อน
เช้าแต่ว่าหัวเช้า
โอ้ ยสวะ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  มาดามตัวเนาะสัว
ประมาณวันนี้ได้มาลัยหนึ่ง
100 บาท
100 กี่
แสนบาท
6 4 7 4 8โอ้ยอีกสองใบ6,100
ติดบอก
เอามา
ใบ20
เอามาใบให้ฉันบอฉันสิแหลกใบ
โบ
ถ้าบีพระเดนามอยู่เงินตีบหลอด
เอาใบไม้แหม่
อุ้ยไม่ได้ใส่เงินติบเลยบอ
บอ
ป้า
ครั้งนี้เป็นตั้งแต่อยู่มาลามา4 ปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ที่ไม่ใช้เงินติบเลย
ที่ไม่ใช้เงินติบเลยเลย
แต่ว่าเงินในบัญชีหมดแล้วนะ
เงินในบัญชีหมดแล้ว เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเก็บเงินติบไปแล้วเก็บไว้ในร่างเลยนะแบบเชิญ
ออกมาสองใบ
ต่างมาว่าเสีย
จ้างกระเทยมาเปิดร่างพอแล้วไปเอาไปหน่อย
ก็มา150
ตอนนี้ให้น้องเช็ดหน้าก่อน bye bye หน่อยจะปิดคลิปแล้วตอนนี้บทตอนนี้ทุกคนต่างพักกันเหนื่อยพักกันเพลียมากเลยวันนี้จริงๆนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้ค่อย enjoy ปานใดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะไม่ได้ค่อยเดินหัวเพราะมัน ออนมันจะบินออนดาหรือไรหงฟ้าเนี่ย อีหลีพร้อมตอนนี้ผัดทุกคนพากันผอมแบบ
พอผมข้างหลัง
ผอมโมแพง
มีบองโปมสีขาว
เป็นบอกอะไรของตัวปะเนี่ย ทุกคนผอมโมแพงตอนนี้ กินแล้วก็อยากนอนแล้วตอนนี้เสียว่าตั้งมากับเสียว่ากันบ้างหัวแล้วนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้ด้วยครับผมอัปเดตกันไปเรื่อยๆ ก็ไปผ่อนงานแล้วจะถ่ายกันอีกเทื่อหนึง
เห็นบอล
ตอนนี้ขอ ทำการ
มีโฮมดี
รับก่อน สำหรับมือนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายหมาหน่อย